ออกกำลังกายนอนไม่หลับทำยังไง สวัสดีครับ ผมเต้นฐานาทีจาก Better Fitness นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาตอบคำถามที่ว่าออกกำลังกายแล้วนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท สาเหตุเกิดจากอะไรแล้วมีวิธีแก้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าสาเหตุของการออกกำลังกายแล้วนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท จริง ๆ แล้วมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ แต่วันนี้เราจะมายกให้ดูถึง สี่ สาเหตุนะครับ แล้วก็วิธีแก้ สาเหตุที่หนึ่งนะครับทานอาหารเสริมพวกกระตุ้นให้ตื่นตัวหรือว่าสดชื่นใกล้เวลานอนเกินไปนะครับ เช่นคาเฟอีนนะครับสำหรับอันนี้นะครับหลายๆ คนเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาทานหรือว่าออกกำลังกายใกล้เวลานอน และเขาทาน pre-workout บางตัวทำให้รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าหรือว่ายังสดชื่นอยู่ทำให้นอนไม่ค่อยหลับ วิธีแก้นะครับก็คือเราต้องย้ายเวลาการกินพวกคาเฟอีนหรือว่า pre-workout บางตัวที่มีคาเฟอีนสองก็คือการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูงใกล้เวลานอนนะครับ สาเหตุนี้อาจจะทำให้เกิดความตื่นตัว หรือว่าตัวยังอุ่นๆอยู่ยังร้อนอยู่ข้างในนะครับทำให้ประสาทของเราตื่นตัวทำให้เรายังรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าอยู่ทำให้นอนไม่ค่อยหลับนะครับ วิธีการแก้ก็คือเราอาจจะต้องย้ายเวลาที่เราออกกำลังกายเข้มข้น ให้ไกลเวลานอนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้จริง ๆ เราอาจจะต้องคูลดาวน์ให้นานขึ้นนะครับ หรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อให้เพียงพอ สาม หิวหรือว่าระดับน้ำตาลในเลือดต่ำสาเหตุนี้เกิดจากที่ว่าบางคนกลัวการกินแล้วน้ำหนักจะเพิ่ม เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายมาแล้วเหงื่อเราออกหรือว่าน้ำหนักเราลดจากน้ำที่สูญเสียไปทำให้เราไม่กล้ากิน เพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาอ้วนอีกจริง ๆ แล้วข้อนี้ผิดนะครับ ก็คือเราควรกินให้ร่างกายได้มีการ Recovery หรือว่าเติมไกลโคเจนกลับไปในกล้ามเนื้อ เพื่อให้วันต่อๆไปเราสามารถ train หรือว่าฝึกได้ดีและมีประสิทธิภาพนะครับสี่นะครับก็คือการปวดเมื่อย พอเราปวดเมื่อยบางครั้งอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าตอนเรานอนกระสับกระส่ายไม่สบายตัวนะครับทำให้หลับไม่ลึกวิธีการแก้ก็คือ เราควรจะกลับมาดูนะครับว่าหลังออกกำลังกายเรายืดเหยียดหรือว่าคูลดาวน์ดีไหม ถ้ายังรู้สึกว่าเรายังทำไม่ได้มากพอให้กลับมาดูที่การ stretching หลังออกกำลังกายนะครับให้ยืดเหยียดให้มากๆสำหรับกล้ามเนื้อบริเวณที่เราใช้ในการออกกำลังกายนั้นๆนะครับโอเคครับแล้วนี่คือ สี่ สาเหตุที่คนส่วนใหญ่มักจะเจอนะครับแต่จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจจะมีได้มากกว่านี้นะครับและถ้าเพื่อนคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิตแต่ชีวิตต้อง Better ครับ